เป็นน้ำแข็งจ้ะตรงนี้ก็ยังเป็นน้ำแข็งอยู่เลยเพื่อนๆเนี่ย นะ สวยอะ่ะ มันสวยมากนะเพื่อนนะไม่ใช่ไม่สวยนะสวย คนก็พาหมาเดินอยู่ตอนนั้นกำลังจะเดินกลับตรงที่ว่าจอยกลับจ้ะ ฝั่งนี้ก็หลังบ้านคนจ้ะ เนี่ยจ้ะเพื่อนๆเป็นน้ำแข็งนะเพื่อนๆนะตอนเนี้ยเห็นไหมได้ได้ยินไหมเป็นน้ำแข็งจ้ะ เดินนี่กบกบกบเลย เนี่ยจ้ะ คือเป็นน้ำแข็งจะขับรถไปไหนมาไหนไม่ได้เลยจ้ะ แดดดีจ้ะวันนี้จอยก็จะออกไปออกเดินออกกำลังกายจ้ะ ใส่รองเท้ากันไอ้นี่จ้ะ กันลื่นจ้ะวันนี้เนาะ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าทุกคนป้าจะเดิน เห็นไหม Snowman ไม่มีรถ ออกได้หรอกจ้ะ จะเดินไปซื้อคงซื้อของก็ต้องเดินไปจ้ะ ลื่นมาก นู่น snowman เพื่อนๆ สวยเนาะ
There's a better one down that street.
Yeah, I saw that one also.
Yeah.
Yeah, it's very nice. Snowman จ้ะเพื่อนๆ รถมันติดจ้ะ หลายวันอยู่จ้ะ ถ้าฝนไม่ตกนี่คือจะไม่ไม่ละลายนะ ยังมีเด็กเล่นอยู่จ้ะ แล้วก็มีคนเดินอยู่นะเพื่อนๆนะ ยังมีคนเดิน ยังมีคน พาหมาเดินออกกำลังกายตามปกติจ้ะนะ ที่เขาไม่ใส่แมสกันคืออยู่ในป่าจ้ะ จะใส่แมสก็ตอนที่ว่าจอยจะเข้าห้าง หรือตรงตรงที่ว่าไปรวมกลุ่มกันแบบคนเยอะๆจ้ะ ตรงที่ว่ามีคนเดินเยอะๆจะจะจะใส่อยู่จ้ะ แต่ตรงเนี้ยไม่ใส่จ้ะ เพราะว่าแมสมันก็ไม่ใช่ถูกๆเพื่อนๆหน้ากากมันไม่ใช่ถูกๆมันแพงนะ จะไปใส่ทุกสถานที่ตามป่าตามเขาตามป่าหงป่าเห็ดมันไม่ใช่จ้ะ มันแพงนะ ถ้ารวยขนาดนั้นจอยจะใส่อยู่เพื่อนๆเอ้ย นะ เย็น โอ้โหน้ำแข็ง เยอะมากเลยเพื่อนๆน้ำแข็งเนี่ยมาให้ดูมัน <laughs> มันแกะแกะออกไม่ได้เด้อมันแข็งมากแข็งจริงๆจ้ะนะจอยไม่ชอบใส่ถุงมือนะเพื่อนๆนะจะบอกไว้ก่อนเดี๋ยวจะบอกว่าทำไมน้องจอยไม่ใส่ถุงมือจอยไม่ชอบใส่จ้ะนะ ถุงมือนี่เป็นอะไรที่แบบไม่ชอบใส่หมวกเหมือนกันจ้ะ เกะกะหัวจอยจ้ะเสียงไก่ได้ยินเสียงไก่ไหม นี่จ้ะนะเนินที่จอยมา เมื่อวานจ้ะ เป็นน้ำแข็งคนก็จะพาหมาเดินจ้ะ รถเดินออกกำลังกายกันจ้ะเนาะ แต่ถ้าว่าหิมะตกหนักๆนี่จะสวยมากจ้ะที่นี่นะ จะสวยมาก ห้างที่จอยจะไปอยู่ฝั่งโน้นจ้ะนู่นแหละ เห็นนก robin bird เลยจ้ะ robin bird ก็จะอยู่ฝั่งนี้ Robin bird จ้ะ นั่นแหละจ้ะนะ นกธรรมชาติจ้ะ ตรงนี้แหละจ้ะที่ว่าจอยมากับพี่ทรายจ้ะนะมากับพี่ทรายน้องเมลีมาปิกนิกจ้ะ เห็นไหมเพื่อนๆเดินออกกำลังกายจ้ะยามเช้าๆ คนก็พาหมาเดินเยอะจ้ะนะพาหมาเดินพา ไอ้นั่นไอ้นี่เดินจ้ะ ลูกๆอันนั้นก็มี เด็กกับพ่อเขาเล่นไอ้ หิมะกันจ้ะ หิมะมันยังพอปั้นได้จ้ะเพื่อนๆนะยังพอปั้นได้ ย้อนแสงตรงนั้นเนาะ ตะวันขึ้นจากตรงฝั่งนั้น ด้านหลัง นั่นจ้ะ ตรงสะพานก็คนก็เดินจ้ะเพื่อนๆ นี่เราจะธรรมชาติ ถ้าไม่มีโควิดเนาะ พี่ทรายเนาะ กับน้องเมลีได้มาเล่น ที่นี่พ่อใหญ่ไมเคิลมาส่งลูก ตอนเช้าอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่า อยู่ถึงถึงเย็นอย่างเงี้ยเนาะมาพาหลานมาเล่นตรงเนี้ยเพื่อนๆ เด็กๆอ่ะเขาชอบเล่นอะไรตรงนี้แหละ เดี๋ยวจอยจะให้ดู ไอ้นี่จ้ะ ให้ดู น้ำแข็งเกาะกับต้นไม้สวยมาก นี่จ้ะ เขาก็จะเกาะกันอย่างเงี้ยนะเพื่อนๆนะยังไม่ละลายเลยจ้ะ นี่จ้ะ แข็งจ้ะตรงนี้ก็ยังเป็นน้ำแข็งอยู่เลยเพื่อนๆเนี่ย นะ สวยอะ่ะ มันสวยมากนะเพื่อนนะไม่ใช่ไม่สวยนะสวย คนก็พามาเดินอยู่ตอนนั้นกำลังจะเดินกลับตรงที่ว่าจอยกลับจ้ะ ฝั่งนี้ก็หลังบ้านคนจ้ะไอ้ตรงเนี้ยตรงไปเลยเนี่ย จะเป็นสระว่ายน้ำสระว่ายน้ำแล้วก็ไปรษณีย์นะ ถนนใหญ่ที่จอยเดินอะไรจ้ะนะที่จะเดินกลับบ้านนะจ้ะเพื่อนๆ นะขาวมากเลยเนี่ย อยากให้เห็นข้างล่างเนาะ แต่มันแข็งจ้ะนะมันแข็งมากเพื่อนๆ เดี๋ยว จอยก็เดินออกกำลังกายจ้ะเดี๋ยวจะเดินเตลิดไปห้างเลย ดูข้างล่างสิ แต่แต่ว่ามันก็ไม่เย็นมือจอยนะเพื่อนๆนะคือไม่ได้มานั่งแบบ จับแต่ทั้งวันไง ดูเป็นก้อนอย่างเงี้ย เย็นไม่เย็นก็ดูหน้าจอยเพื่อนๆ เดี๋ยวจอยจะให้ดูนะ ไอ้ตรงความขาวของเขาเป็นยังไง นี่ มันแข็งเพื่อนๆดูดิ มันเป็นน้ำแข็งจ้ะ แกะไม่ได้ มันแข็ง แข็งมากจ้ะ อันนี้ก็แอ่งน้ำที่ขังจ้ะนะแอ่งน้ำที่ขัง จะเป็นน้ำแข็งเดี๋ยวจอยพาไปดูจ้ะ แข็งมากจ้ะ น้ำก็น้ำก็เป็นน้ำแข็ง คนเขาก็พาครอบครัวเดินกันจ้ะ พาลูกๆนะแต่เขาไม่ได้มารวมกลุ่มกันเขาก็จะอยู่ มันมันกว้างจากที่นี่นะเพื่อนๆนะมันกว้างมันไม่ต้องมาแออัดกันจ้ะ ดู ทะเลสาบน้ำแข็งของจอย อะทะเลสาบน้ำแข็ง แข็งจริงๆจ้ะเพื่อนๆ มีโอกาสได้ถ่ายให้เพื่อนๆดูเนาะทำแต่กับข้าวน่าเบื่อเพื่อนๆ กินแล้วก็นอนนอนแล้วก็กินฮะ เนี่ยจ้ะ ตอนหลังก็จะมีคนเดินนั่นแหละ คนก็เดินวัยรุ่นหรือเปล่าพ่อแม่ครอบครัวจ้ะ เดินจ้ะเดิน เดินต่อไป มีเรือด้วยจ้ะ เฮ้ยมีเรือ แล้วให้เรือดูเรือเพื่อนๆมีเรือน้อยลำหนึ่ง ลอยอยู่กลางน้ำแข็ง ร้องเพลงด้วย ตกใจกันแถวแถวนั้นเพื่อนนะ เห็นไหมมีเรือด้วย เอาเรือมาเล่นกันขนาดนี้ใช่เหรอ เรือเพื่อนๆ เรือของจอยเพื่อนๆ เนาะ ให้แอนดี้เนาะมาลากเนาะ นั่งอยู่บนนั้นเนาะแอนดี้กับลูกๆลากจอยใหญ่เนาะ เนาะความคิดเนาะ เห็นไหมก้อนก้อนขาวๆอยู่บนบนน้ำเพื่อนๆน้ำแข็งน้ำมันเป็นน้ำแข็งไง มันเคาะไม่แตกจ้ะ พอดีจอยก็เจอนักเรียนที่ว่าคุยกันทุกวันจ้ะน่ะกับแม่เขาอยู่ข้างหลังจอยอะจ้ะเพิ่งทักกันเมื่อกี้เนี่ย ถ่ายรูปให้เขาจ้ะ นะ แดดออกแล้วจ้ะแต่ยังไม่ละลายเพื่อนๆเอ้ย เดินต่อไปจะเดินต่อไปนะอยู่แต่มุมเดิมๆไม่อยากไปไหนเพื่อนๆอยู่แต่ตรงเนี้ย จ้ะวันนี้ก็ แอนดี้ก็จะไป ฉีดวัคซีนจ้ะนะเพราะว่า มีหมอเขาส่งจดหมายมาเมื่อวานนะจ๊ะนะหมอแบบพวกทางโรงพยาบาลจะว่าคนอายุห้าสิบขึ้นไปจะต้องฉีดวัคซีน แก้ไข้หวัดใหญ่จ้ะนะทีแรกเขาจะไม่ไปฉีดหรอกเพื่อนๆ จอยบอกว่าถ้าเป็นฉันฉันจะไปฉีดเนาะ คือแอนดี้เป็นอะไรที่แบบไม่ค่อยอยากจะฉีดจะฉีดอะไรอ่ะเพื่อนๆอาจ้ะ ถ้าเป็นเรานี่เราไปฉีดแล้วเนาะนั่งเลยเพื่อนๆตอนนี้นั่งเลย น่าจะ ของเราเนี่ยโอ้โหทำไมไม่ให้เราฉีดมั่งอะ นั่งนั่งกับหิมะอะไรตอนนี้ฮะ คนเขามองกันอยู่นะ มันมันนั่งทำไมไม่หนาวเหรอนะไม่หนาวหรอก เดินซะแบบไอ้นี่แล้วเพื่อนๆทั่ว อ้อมเนี่ยอ้อมเนี่ย แล้วคนเขาก็ไอ้นั่นกันอยู่เนี่ยเดินอยู่น่ะมาเจอเด็กนักเรียนจ้ะเด็กนักเรียนที่ว่า จอยทำงานอยู่ที่ตักจอยบ่อยๆเมื่อวานก็เจอวันนี้ก็เจอ เย็นตูดมากเลยตอนนี้ฮะ จ้ะคนเยอะจ้ะ ด้านหลังจอยคนเยอะนะเพื่อนๆดูดิ เห็นไหม คนเยอะจ้ะ มันมีที่เดินเยอะจ้ะฝั่งนี้ก็เดินได้ฝั่งฝั่ง ข้ามแม่น้ำไปก็เดินได้เมื่อวานเขาก็เล่นกันจ้ะเล่นไอ้เขาเรียกอะไรนะ ไอ้ไอ้เนี่ยจ้ะ สแล็กสเลิกอะไรที่มันลื่นๆนะเพื่อนๆนะเขาก็เล่นกันจ้ะเมื่อวานเขาเล่นกันเยอะอยู่ เล่นหลายคนอยู่จ้ะ ตรงนี้เขาก็เล่นจ้ะ ตรงเนี้ยตอนยังไม่ได้เดินนะเมื่อวานนะคือเห็นครอบครัวเขาเดินเขาก็เห็นครอบครัวเขาเล่นกันแถวเนี้ย เนี่ยรอยเขาเอามาของลากมามันก็ลื่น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 อยู่เนี่ย เป็นเนินเป็นเนินอยู่เนี่ยจ้ะ การ้องจ้ะ กามันอยู่ในน้ำ ทางรถไฟจ้ะสมัยก่อนมันสร้างยังไม่เสร็จ ไล่มัน <laughs> นี่เพื่อนๆ ไล่มันจ้ะ อยู่บ้านก็เบื่อเพื่อน ออกมาข้างนอกไปขว้างอีกาก่อนเพื่อน เนี่ยน้ำเดี๋ยวจะขว้างให้ดูนะมันลื่นดีมากเลยนะเพื่อน เห็นไหม นั่นแหละไปดูนะ อืม มันไอ้นี่เพื่อน มันเขาเรียกอะไรนะมันเป็นน้ำแข็งนั่นแหละ รอยเด็กๆเขาขว้างเมื่อเช้าจ้ะ โอเคจ้ะก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยจ้ะนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้ะ ขอบคุณค่ะบาย